เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 3 พฤษภาคม 2566 เราจะมาอัปเดตการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะ ทั้งขึ้นทะเบียนใหม่และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้า ล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตรย้ำนะคะ เกษตรกรทุกคนขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือจากรัฐบาล กรณีแปลงปลูกพืชเสียหายจากการประสบภัยพิบัติด้านพืช ตามระเบียบกระทรวงการคลัง และได้รับสิทธิ์ต่างๆ ตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วนะคะ ต้องปรับปรุงข้อมูลทุกครั้ง เมื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หลังการเพาะปลูก 15 วัน กรณีไม้ผลไม้ยืนต้น สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปี ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของแต่ละชนิดพืชนะคะ จำนวนเนื้อที่ขั้นต่ำที่รับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ ข้าว พืชไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้น นาเกลือ ตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป ผักสมุนไพร ไม้ดอกไม้ประดับตั้งแต่ 1 งานขึ้นไป ปลูกพืชในโรงเรือนตั้งแต่ 72 ตารางเมตรขึ้นไป เพาะเห็ดทำผักงอก ตั้งแต่ 30 ตารางเมตรขึ้นไป ผึ้งพันธุ์ ผึ้งโพรง อย่างใดอย่างหนึ่งจำนวนตั้งแต่ 10 รังขึ้นไป ชันโรง 20 รังขึ้นไป ครั่ง 5 ต้น ไม้ยืนต้นขึ้นไปนะคะ ไส้เดือน จิ้งหรีด ด้วงสาคู อย่างใดอย่างหนึ่งตั้งแต่ 30 ตารางเมตรขึ้นไป เกษตรกรรายย่อยที่มีเนื้อที่เพาะปลูกขั้นต่ำไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้นะคะ โดยต้องยืนยันว่ามีรายได้ที่คาดว่าจะได้รับจากการประกอบการเกษตร ในรอบปีเพาะปลูกนั้นๆ เกิน 8,000 บาทขึ้นไป สำหรับเกษตรกรรายใหม่ต้องดูนะคะ ติดต่อขึ้นทะเบียนเกษตรกร ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก หรือช่องทางออนไลน์ผ่านระบบ e-form ที่เว็บไซต์ efarmer.doae.go.th เมื่อผ่านการตรวจสอบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งจะต้องใช้เวลาประมาณ 5 วันทำการนะคะ เกษตรกรจะสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกร และติดตามผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบได้ ส่วนเกษตรกรรายเดิมและใช้แปลงเดิม สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ผ่านแอปพลิเคชัน DOAE Farm Book โดยใช้รหัสทะเบียนเกษตร ซึ่งระบุอยู่ในทะเบียนเกษตรกรลงชื่อเข้าใช้งานแอปนะคะ อัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับการรับความช่วยเหลือและสิทธิประโยชน์ต่างๆ นะคะ